เก็บแต่ก็เก็บไปดองเขาแล้วมันตายเลยช่วงนั้นแต่แล้วมันกล้าบ่เชื่อเอื้อ
ฮะ
พวกช่วงนี้มาได้นะคอยคอยไป
ใส่หัวหอมนิดนึงจะได้หอมหอม
สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง โอ้ย สมาปากตายแต่คะทาแป้งทาตาปากบ่ทาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนสวยๆอยู่ที่บ้านตุยๆพี่น้องเอ้ยนัดกันว่าสิพักกันไปป่าอีกแล้วค่ะฝนตกแล้วว่าเฮ็ดบดสิออกบ่ฮื้อใด ไปย่างประพาดป่าอีกสักก่อนมื้อนี้แต่ว่าก่อนสิไปก็ต้อง
รับประทาน
กินข้าวก่อนมื้อนี้
จ้ำป่า
ค่อยว่าเฮ็ดแก้วกับมองหวงไปนำโลด
มื้อนี้ได้ปลายายตุนเอาปลามาให้ยายนี่แต่ว่ายายนี่เบื่ออาหารบ่อยากเบื่อปลาเพิ่นก็เลยว่าเอาไปเฮ็ดสู่กันกินว่าซั่นก็เลยได้ปลามาซอยจ้ำสองตัวปลานิลพี่น้อง เดี๋ยวรอมากินกันนะคะเบาเอื้อเป็นคนทำเจียวขี้โอ้ย
มันคุยโพด มันคุ้นโพด
เจียวขี้ป่า
แต่ของคุณ
เอานัวๆไว้นะ เอานัวๆ
มาซีมมันด้วยจ้ะ
แซ่บๆเอา
สำหรับฮานะว่าโอเคนะจะได้ตื่มมันนี้ลงไปอีกจางบ่
อือหือ
จางอยุ
เผ็ด
เฮ้ย
อื้อระเบิดมานี่ว่างระเบิดตัวเอง
บ่
ผู้ใดเฮ็ด
พอดีบ่
เอาน้ำปลาใส่ซิดนี่
ว่า
น้ำปลาใส่เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ
อันตุกน้ำระเบิด
บะเอือเป็นคนปรุงน้ำจิ้มนั่นสิเป็นคนคั่วป่าค่ะช่วยกันนะคะ
ร่วมด้วย
มาพร้อมเสิร์ฟจำป่า
ยกแล้วนะ
ยกมาเลยจ้ะ
เอาวางนี้นะ ลุยเลย
พักแต่พอดีละสองฝั่งเลย
สองกะละมัง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแล้วจังไปป่า
โอ้เฮ็ดคืองามแท้
มาจ้าพี่น้องเอ้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เออพอเซียว ไปเอาแพร่เสร็จไม้เจ้าได้ ไปนะ
กินแล้วเราก็จะเข้าปากกัน
สบายดีจ้า
แต่มันสิมีแห้งย่าง
โอเค
หอดป้าบุบุคือใด
ไปชิงช่องบัด
หรือสิได้เฮ็ดหรือสิได้ความเมื่อยละ
สวัสดีจ้ามาได้ข่าว
อะกินแซ่บๆกินแซ่บๆ
เอื้อเจ้าจะไปใช้อีกแล้ว ชิงสอง อ้าวไก่หมูสิกินประตูประตูแตกออกแบบนี้ จะได้ยังกินเทิงอันนี้พอเจียว
อืมเอาเลยขอบริยาแห้ง
นั่งเข้มน้ำมันจางบ่น้ำ
ครับพริกฮะ
อืม
อ่อนบ่จักเด้อตัว
ไปเลย
มาพริก
พริกนี่อ่อนบ่จัก
จากบ้านหลังหน่อยนี่เอามาคิดดิบ่
เด้เด็ดเก็บเก็บมาอยู่
บ้านหลังน้อยแล้วมันเต็มเนาะน้ำเนาะเดือนหน้าเขาต้องเฮ็ดยังไง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้กินกับกระเทียมบ่นะ
เคยถึงเลขก็เคยสิเฮ็ดกระท่อมทำใจไหม
ซื้ออยู่บ่ละเละ
บ่คือเอามันบ่ทันเฮ็ดกัน
คือเอาอะสัน
โอ้ยเฮาบ่นะ
โอ้ยของเฮานี่ก็คำโตโต
ป้ามาเด้อ
อืม
ไข่ทั่วนี่แซ่บคือว่าไข่ทั่วนี่
อืม
เผ็ดบ่เฮ้ย
อืมอะ
บ่เผ็ด
เฮ้ย
มันฝาด
เพิ่น ใบกระโดดนี่
อืม
เออเพิ่นมักใบแก่
กระโดนแดง
มันบ่คืออันใบอีเลิศ
อืมเลิศนะ
รถขาวมันจะ
มันได้ขาวแต่ว่ามาเขาเกิดมากี่ใส่นางไม้มาแล้ว
กระโดดขึ้น ยังขี่ใส่
มา
มันอยู่ต่ำ
บ่ว่าแตะขี่ทั้งเหนียวเห็นบ่มันงาม
โทรหาเธอถามเพราะว่าปวดหัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเพราะว่าเป็นสาวกินอยู่ดีๆเพราะว่ามื้อนี้ปวดหัวอีกแล้ว
เอาแล้วก็ออกมามือหนึ่ง แล้วก็เขากลับสองมือสามมือก็ได้
งานไปต่อแล้วจ้าเชิญต่อทั้งไร
อืม
มาพี่น้องกินข้าวก่อนไป
เจ้าว่าผาดบ่แซ่บสิตาย
อันใด
ใบกระโดดนะ
อืม
เป็นได้บางส่วนนะชิมึงแล้วบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
หยัดเขาคือข้อส่วงปาดลมปากหมู
ว้าบอกเป็นเก้าอี้พักก่อนแต่ว่า สวัสดีเด้อมากินข้าว
อืม
เป็นตาสูดผู้ผู้เว้ย
บ่ล้มบ่
ตัวเอาเขาได้ ว่างผ่านมันกันนี่นะไปโทษนะแซ่บไปเรื่อยๆไปโทษจะแซ่บไปได้
บ่อยากล้มปาก
ไม่โทษจะน้ำมันมันแซ่บไปได้
ใช้มาขุดเหรอ
อืมอืมบ่
บ่ได้ไปเอาให้เนาะ
เนี่ย
แต่บ่ได้เอามา
เพชรเป็นเพชร
อืมไปไปไป
บ่มีบ่ตกบ่คน
งานที่เราเลือกใหม่นะ
มาอีกแล้ว
อืม
มาดูแท้
โอ้ย
โอ้คือนัดกันครับผู้นี้มาผู้นั้นมา
ก็โทรหากันอยู่นะ
มันบอกกันนะไปดูเพื่อว่าเพื่อว่ามึงของ
เยอะ
อ้าว น้ำจิ้มอยู่ใส่จ้ะ
อือหือ
อืมน้ำจิ้มเอาขอน้ำลัง
หืม
น้ำจิ้มเอาขอน้ำลังก่อนหน่อย
อืมเธอเอาเขา
ได้แล้ว
นู่นละคุยโลด
น้ำหลัง
ไปเอาจองกันไปแล้ว
กินอยู่เพื่อนกับบ่แซ่บหลายคนอย่างนี้เราก็เบื่อปะ
นี่
อืมคำใหญ่ๆเลย
คุยคักๆโลด
สามคำอิ่ม
อีหยังมา
เดี๋ยว
อืมกินข้าวไปว่ากินรถกินรถผักจำเปะ
กินฮอดแบบนี้ทั่วยิ่งเงินเลยเนาะ
อืมมันก็ยัง
ใช้ทั้งแบบแบบทั่ว
มันมันดอก
ก็
แม่นหยังบ่จะกินก็บ่กินยิ้มอยู่
อีหยัง ยิ้มอยู่ไหม
เอาดีใจเด้เคยมามื้อนี้บ่ดีใจอยู่บ่ปะ
มันเป็นแนวใดบ่หึมันรู้สึกแนวใดมันเป็นม่วนๆได้นั่งใกล้นั่งเฟียแหละม่วน
เม ย
นางรู้สึกว่าอยากได้ผัว
ยิ้ม
เออเขารู้จัก
โอ้ยอยากได้ผัวก็บ่เศร้าห้าวอยู่ในนี่ก็บ่ได้เว้ย
ฮะ อะไร
บ่เห็นบ่าวเวียดแล้วยิ้มเบ้า
นางรู้สึกเห็นผู้เฒ่าผู้แก่มาขอผัวให้หลานเมื่อวานนางรู้สึกอยากได้อยากได้ก็มาขอ
หึ เออบ่แม่นอ๋อบ่แม่นนั่งดีใจน้ำหลาน เนาะหมาย
นางรู้สึกว่านางก็อยากได้ผัวนางก็ได้ค่าดอก
ว่าเปล่าดอก
ค่าดองจะเท่าใดมีอยู่ค่าดองนะมันบ่เอาค่าดอง
บ่ฮู้ บ่ฮู้อือ
ได้เท่าได้มันขึ้นคานเลยมันก็บอกคือเขาเป็นยังไงยังนุ่มแต่ว่า
โอ้ยถึงขั้นก็เธอว่าค่าดองมันคุ้มอะเด้อจ้ะ
ห้าบาททอดซองอันนี้นะ
อืมมันกูสิรอดบ่สู้
บักเต้นะมันไปบักเต้นมือบุญหนหินเลย
ไม่ได้
มือไต้หวัน
ไปป้ามื้อนี้แล้วสิรอดบ่
เดี๋ยว
มาใส่มือไต้หวันเหมือนอะไรปิ้น
บนเพื่อนหินพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าสิได้ไปหรือบ่
บ่มีหยังงานยังยังเลย
แม่นบ่
มีหยังเลย
อืมปีนี้บ่มีหยังจะต่อมี
เออ โอ้ยมันก็เงียบเหงาค่ะทุกปีเนาะ
คันเฮาบ่ไปขายเหล้าขายเบียร์
อยู่เพื่อนหินแหละก็ตก
หาบ่เป็นชาวกะแคมคอง
ฉันบ่เคยขายนะแต่มาส่วนนางเจี๊ยบเด้อผูกสาวอัน
ให้น้ำนั่งฉันเป็นผู้ไปควักเอาเข้ามา
ตะเกียงน้อย
อืม
เนาะ
แคมคอง
ใส่วิกผมเหรอ
อืม
เจ้าใครเบียบเหรอ
อืมครับ
อื
น้ำเปิดเบียร์ขายแล้วสั้นเป็นเศร้ากะเลาะทั้งหน้าร้าน
เพิ่งเป็นเพิ่งเป็นผู้ล่า
อืม
ตกล่า
เลาะทั้งหน้าบ้าน ทั้งหน้าร้านเรา
มึงยังไงมึงมีคนไปเลาะหรือเปล่า
อืม
จ้างค่าที่มันก็แพงเนาะ
นั่นแล้ว
มันเรื่องหินอ่ะ
เมื่อเห็นบอกเขาไปขายเสื้อผ้านะเฮ้ย
มันมีพยาประมูลเลย
อืม
ทีน้อยๆขายเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าเป็นร้านท้องร้านเนาะมันสิไปคุ้มบ่โอเคขายอยู่บ่
ให้เลาะยางเลาะขายหีซะมีงานมันไม่ได้เสียค่าที่
แต่ยามใครยังกักยากเช่นนี้เช่นนี้ขายของเจ้าของได้บ่ได้ก็เอา
ขายฮีเขาก็เลือกเด้อฮีก็ได้ เขาบ่ได้เอาถูกฮี
เฮ้ยเขาไปสิเลือกบ่อันนี้แหละเห็นเขาเอายีต้นใดนี่เห็นเขามัก มันอยู่บ่ปวดหมอย
เอดิโอ
หือ
แซ่บอยู่บ่
บ่
จางบ่
บ่ครับ
บ่แซ่บ
อืม
อืม
เพิ่นตีนหมูนะ
ใช่ค่ะพี่
อือฮึ
มันแซ่บแล้วหาก็บ่ยากแล้วอะ
บ่แซ่บแต่ฝืนจ้ะ ทุกสิ่งอย่างนี่ฝืนจ้ะ
อืมอิ่มก็ได้จ้ะ
ฝืนอยู่ฝืนกินจ้า
อืม
สั่งคนวับ
จะแม่นเอาจะแม่นเงินหลายเอากระโตอีกอะ
เราเลขหมา
โอ้ย มากันเลย
ฮะ
ก็จะมาแบบ
แซ่บบ่
อืม
ไม่ได้เมา
อาจจะด้วยแหละ
หมาเคียงพ่อนี่ ไม่ใช่เราจับได้แล้ว
อื้อหือ
เอาคือว่าไม่ใช่เอาตอนไหน
เอา
เอามาอีตี้พวกมันแกะเอกไก่ใจนั่นเลย
มันจับแล้วมันมันจับตอนไหนเอาพูดไปมันจับ
ไม่ได้ห้างเขา
โอ้
เงาะมันขึ้นเยอะ
เก่งเนาะ
ว่าไม่ใหญ่นั้นเอามา
แล้ว
ไม่ใหญ่นั้นอุ้มมา
เบียดมันคนได้ยากเขาว่าเล็กคาบข้อน้อยเนาะ
ไม่อยากเห็น
เก่งคือยัง
เอาแบบเข้าไป
ไว้เวลามันจะเอาออกนะเป็นตะยาน
ไม่อยากเห็นนั่นแหละ
ห้องห้องเด้
นี่กระตุกตีไหน
อีห้างกินนะก็เอาไปแล้ว
เราจะได้กระตุก
ไปละ
อืม
โอ้ยหมักเพลงใหม่เนี่ยผมก็เพชรอะ
บ่เห็นดู บ่เห็นนะก็บอกแบบนี้แหละเฮ้ยบ่เห็นอีห้างกิน
อืมเราอยู่หมองเวียดอ่ะมันดื่มเองไกลๆ
อืมใจจะไปอยู่เมืองเวทเหรอ
อืมหนึ่งสำคัญมันมันห้ามันเละถึงผลอย่างเงี้ย
อ่า
ยังมันติดจะไปโทษ
ห่อนใส่ยามมึงว่าจะจนห่อนห่อนเย็นซ้ำอ่ะ
อืมเพราะงั้นมันต้นเมาจำปาเอื้อ
เวลาเฮาแล้วมันเละเทโลดไม่ไปโทษเขาเลยแหละ
อืม
เป็นอะไร
ก่อนอะไรดอก ตัวนี้ก็อยู่หลอดมันโจ้เนาะ
โอ้ยคันมันรอดมาจนนี้มันก็รอดแหละ
มาแต่ไอ
ย่างเห็ดข้อกง มันคึงบ่
เดี๋ยว
มันสูแต่ไอสักอย่างเฮามันอยู่
เหลือเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วกันโอ้สมคักสมทั้งใจ
แค่แต่ว่าของจำมันบริโตไปโลกอันนี้มันก็ยังจอบย่างไปจอบไปจอบมา
ตกลงแล้วกินข้าวหรือว่ากินอีหยัง
หาดมกินได้อค่ะนะ
หอยโจ๊กกันเลยใส่หนึ่งอิ่มค่ะ อิ่มผัก
กินเยอะๆจะได้มีแรงไปเดินป่า
อิ่มผักจ้ะ
อันนี้เพิ่งให้นางไปนางเห่าอก
ข้าวน้องไม้บ่เนี่ย
อืม
เห่าคักกังไอ
กินข้าวบอแซ่บพี่น้องเอ้ยกินแต่น้ำกิน กินแต่น้ำกินเท่าไหร่
เศร้า นางยาเห่ายาห่อบุญยังนางไป
กินแล้วก็สิพากันเข้าไป หาเห็ด
นางนอนสะกดนอนถารถให้นางเศร้าก็คัก
เห็ดอันเห็ดบดจังมันออกหรือบ่ออกนั่งตุ๋ยว่าบริอึดตายอยาก
ต้องเห่าอก
ได้บ่ได้ก็ต้องไปเบิ่งให้เพื่อความแน่ใจ
ต้องลอง
ไปจนเศร้างาบๆกลับมาพุ่นละ
ไปก็เจ๊ตูนบ่มีคำว่าบ่ได้แม่นบ่
อืม
อืม
บ่ได้แนวหนึงก็ได้แนวหนึง
อืม แต่ว่ามื้อนี้ซื้อไม้คล้องไปนำนะ
บ่ได้เฮ็ดเฮาก็เอาฮอน
เอากระป๋อมกาบ่
อืม
บ่ได้เฮ็ดก็เอาฮอนมันมา
อืม
บ่ให้มันออก
ตะกี้
แบกมาแล้วนะ
อืม
ตะกี้ว่าสินอนแล้วได้เอื้อโทรหา
มาจังนอน
แล้วว่ามาจังน้อยเอาสิ
ปกติเฮาว่าสิจกเตามื้อนี้ขาดบ่เห็นมากเลยจ้ะ
อากาศช่วงนี้
อืม
ทำอะไรก็เบื่อหน่าย
เหนื่อยเนาะ งานเนาะบ่ได้เฮ็ดเฮาก็สะโพกกูมาแกงกิน
อืมหนูไปเมื่อไหร่บริษัท
อืม
ไปเมื่อนี้ใครเห็นยังซับเอาโอเคพี่น้องเลย
เอากระป๋อมมาเฮ็ดจ้ำกิน
เดี๋ยวจึงติดตามไป ป่าน้ำกันต่อนะครับซอยจำป่า
บายดี
ตามคลิปหน้าจ้ะ
วันนี้เจ้า
วรจำกระผม